ตั้งอยู่เลขที่ สี่สี่ห้าทับห้า ถนนพิพิธปราสาท ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ตราประจำโรงเรียน เป็นวงกลมล้อมรอบอักษรย่อวจ ภายใต้วงกลม มีคางเสือรองรับ สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีขาว และสีเหลือง สีเขียวหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงการใกล้ชิดพระพุทธศาสนาและความสงบ คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม ปัจจุบันโรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงาน ของดรสุภัตราสภาพอัด และรองผู้อำนวยการทั้ง สี่ ฝ่าย โรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม จัดการเรียนการสอนเพื่อให้โอกาสนักเรียน ได้รับความรู้อย่างรอบด้าน ทั้งด้านทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต สถานศึกษาส่งเสริม และพัฒนาครูตามโครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning สู่การสร้างนวัตกรรม ด้วยกระบวนการคิด จี พาส ไฟว์ Step จัดโดยสพฐ การส่งเสริมและการพัฒนาการใช้เทคโนโลยี กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยจัดให้มีห้องเรียนพิเศษสำหรับนักเรียนที่ส่งเสริมความสามารถด้านทักษะวิชาการ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับห้องเรียนปกติ นักเรียนได้รับการจัดการศึกษาอย่างทัดเทียม มีการส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ให้ได้ร